สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Omma channel นะคะ วันนี้หมวยจะมาลองของใหม่ค่ะที่มาจากเซเว่นนะคะ หมวยซื้อมา นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Smooto tomato collagen BB and CC sunscreen cream นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าบำรุงเพิ่มขึ้น สาม เท่านะคะ มีกลูตาอาบูติน แล้วก็คอลลาเจนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น บี บี ซี ซี สูตรใหม่จากประเทศญี่ปุ่น เมื่อลูบไล้เนื้อครีมบนใบหน้านะคะ ครีมจะแตกตัวเป็นหยดน้ำแล้วซึมเข้าผิวอย่างรวดเร็วนะคะ ผิวจึงดูสว่างเรียบเนียนพร้อมคุณค่าบำรุงจากสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ กลูตาไทโอน คอลลาเจน อะบูตินนะคะ ช่วยผิวดูกระจ่างใสนุ่มชุ่มชื่นนะคะ รูขุมขนดูตื้นขึ้น ผิวดูมีสุขภาพดีสไตล์สาวญี่ปุ่นนะคะ สูตรอ่อนโยนเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ แม้ผิวแพ้ง่าย อันนี้เป็นคำเคลมที่แบรนด์เขาเขียนไว้หลังซองนะคะ ซองนี้มีปริมาณ แปด กรัมเนาะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่า หนึ่ง ซองนะคะ เทียบเท่ากับมะเขือเทศญี่ปุ่นนะคะ สิบ ลูกด้วยกันเนาะแป้งเคลมอีกนะคะว่าเกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบแล้วก็สว่างกระจ่างใสนะคะ ที่สำคัญคุมมันทั้งวันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาคุมมันทั้งวันหรือเปล่านะจ๊ะ เริ่มจากกลิ่นนะคะ เขามีกลิ่นหอมๆอ่อนๆเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะทาไปที่หน้านะ วันนี้นะคะหมวยจะแต่งหน้าเบาๆนี่ผิวที่ได้ คือมันเหมือนแบบเป็น tone up ผิวเลยนะทุกคน ทาไปแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมไวด้วย ประมาณนี้ ซึมแล้วไม่เป็นคราบ นี่นะคะซึมแล้ว ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ดูเหมือนเป็น tone up ผิวเลย คือวันนี้เดี๋ยวหมวยจะแต่งหน้าเบาๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะลง translucent นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาคุมมันตลอดทั้งวันหรือเปล่านะคะ และหน้าเป็นคราบไหม มีคราบตรงจมูกที่หมวยชอบเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ โอเค แป้งที่หมวยจะใช้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Milk Skin เนาะ เป็นแป้งที่ใครหลายคนชอบนะ หมวยก็รู้สึกว่าเขาใช้ดีจริงๆเนาะ วันนี้แต่งหน้าบางๆอยู่บ้านสบายๆนะคะ ตัวนี้นะคะจาก ยูสตาร์ เสร็จแล้วค่ะ นี่แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บผลให้ดูตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเซเว่นก่อนนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาเก็บผลกันนะคะ เมื่อเช้านะคะ หมวยใช้เจ้าตัว บี บี ซี ซี ของ Smooto ตัวนี้นะคะ ทาไปนะคะ ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ ตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะ นี่เห็นเปล่า ก็คือใช้ไปประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ นี่คือผลที่ได้นะคะ ไม่มีการซับระหว่างวันนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าผิวหน้าของหมวยนะเป็นผิวผสมจะมันช่วง T-zone นะคะ ช่วงหน้าแก้มเนี่ยจะไม่มันเนาะ เมื่อเช้าหมวยใช้เจ้าตัวนี้ นะคะ แล้วก็ลงตามด้วยแป้งของมิลสกินเนาะ ให้ดูหน้าใกล้ๆ ก็คือจะสังเกตได้ว่ามันจะมีความมันนะ ช่วงจมูกเท่านั้น หน้าผากนะคะ ไม่มีความมันเลย ดูสิ แก้มนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ลื่นปื๊ดเลยนะคะ คือแบบนางเคลมไว้ว่าคุมมันทั้งวันเนาะ คือคุมมันได้จริงอะทุกคน เออ work สุดๆเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนมากๆเลย เพราะว่าทาไปนะ แทบจะไม่รู้เลยว่าทารองพื้นหรืออะไรมา ตัวนี้มันเหมือนเป็น base makeup นะคะ แล้วก็เป็น sunscreen ด้วยนะ คือเมื่อเช้าหมวยทดสอบให้ดูแล้วเนาะ ก็คือทาไปแล้วเราก็จะรู้สึกว่าหน้าเราดู bright ขึ้นหนึ่ง step เลยนะคะ มันเหมือนแบบมัน tone up ผิวขึ้นไปเลยนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆที่แบบจะทาไปโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันไม่ดูโป๊ะเลย มันแบบมันดีมาก มันดูเบาบางนะ แล้วก็คือแบบแค่ตบแป้งเข้าไป มันก็คุมมันกันเหงื่อกันน้ำประมาณนี้เลยนะคะ ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าผิวหน้าของหมวยเนี่ยเป็นผิวหน้าแบบผิวผสมนะคะ มันช่วง T-zone ช่วงหน้าแก้มก็จะแบบเป็นแห้งนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้สภาพหน้าประมาณนี้เลย จะบอกอีกทีย้ำอีกทีนะคะว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับน้องๆนะคะที่เรียนมัธยมมากจริงๆ เพราะว่ามันดูเบาบางแล้วมันก็คุมมันได้ดีนะคะ แล้วก็ เนี่ย มันดูไม่ drop ไม่แบบไม่โป๊ะไม่ไม่เยอะเกินไป คุมมันได้ไม่เยอะเกินไปแล้วแบบหมวยรู้สึกว่ามันแบบพอดีกับเด็กมัธยมมากๆเลยนะคะ หมวยรู้สึกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบผิวหน้าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีผิวหน้าที่มีปัญหาเนี่ยก็ต้องมีคอนซีลเลอร์บ้างอะไรบ้างนะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวคงไม่อยู่นะ แต่สำหรับหมวยหมวยใช้ตัวเดียวแล้วหมวยรู้สึกว่ามันอยู่มากๆเลยนะคะ Amazing สุดๆเลย วันนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะคะ มารีวิวประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆน้องๆจะชอบนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ